ท่านเจ้าคุณ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตอีสาน ผู้แทนของ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น ประธานชุมชน บ้านโนนชัย สาธุชนพุทธบริษัท ทั้งปวงทั้งหลายที่มา ประชุมกันในวันนี้ เป็น ประเพณีอันดีงามที่สืบทอดมา เป็นเวลา50 ปีแล้ว พร้อมๆกับอุโบสถสามัคคี ซึ่งเกิดขึ้นโดยที่ อาตมาภาพในขณะที่ยังเป็นพระมหาปริญญา เมื่อปีพุทธศักราช 2518 โดยเกิดขึ้นที่วัดป่าแสงอรุณ ในปีนั้นได้ ไปเป็น อาจารย์ใหญ่ ทางภาษาบาลีที่ศูนย์ ศึกษาภาษาบาลีของ ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่วัดโพธิสมภร โดยขึ้นมาจากกรุงเทพพ.ศ. 2517 518 ก็ต้องเดินทางไปจำพรรษา ที่วัดโพธิสมภรอุดรธานี ก็ อยู่หนึ่งพรรษา ในฐานะที่เป็น อาจารย์ใหญ่ทางภาษาบาลีก็เดินทางไปมา